ต่อไปค่ะข้อสามสิบสี่ข้อนี้ก็ไฮไลท์เหมือนกันนะเพราะว่าเจอบ่อยมากในข้อสอบนะคะอุปทานอุปสงค์อุปทาน อ่ะกลับกลับ อุปสงค์อุปทาน อธิบายก่อนว่าอุปทานเนี่ยมันคือ ความต้องการขาย อยากขายอะพี่อยากขายพี่อยากขายของ กฎของการขายของคือน้องอยากซื้อพี่อยากขายโอเค win-win พี่ขายน้องให้ราคาพี่สูงโอเคพี่ขายเพราะพี่ได้กำไรเยอะแค่นี้เลยสั้นๆง่ายๆข้อไหนเป็นไปตามที่พี่พูดเมื่อกี้คำตอบคือข้อขอไข่ค่ะ ผู้ผลิตจะผลิตสินค้าออกจำหน่ายเพิ่มขึ้นถ้าราคาสินค้าสูงขึ้นเห็นไหม น้องให้ราคาพี่สูงพี่ก็ขายเพิ่มพี่ก็ทำมาขายเพิ่มอ่ะ อธิบายเพิ่มเติม อุปสงค์อุปทานเมื่อกี้พี่อธิบายอุปทานไปแล้วคือความต้องการขายคือถ้าราคาคือ price นะคะถ้าราคามันสูงเนี่ย supply มันก็จะสูงตาม เราก็อยากขายอ่ะเพราะว่าอะไรเรามีกำไรถูกไหม แต่ถ้าราคามันลดลง พี่อยากขายไหมพี่ไม่ค่อยอยากขายเพราะพี่อะไรพี่ขาดทุน มาส่วนฝั่งของ demand นะคะฝั่งคนซื้อ คนซื้อคือความต้องการซื้อที่ซื้อได้ด้วยนะต้องซื้อได้ด้วยสมมุติพี่อยากซื้อแอร์ โลกมันร้อนบ้านพี่ร้อนมากพี่ไม่มีแอร์พี่ใช้พัดอยู่เลยทุกวันเนี้ยพี่อยากมีแอร์แอร์ตัวละหมื่นแปดหนึ่งหมื่นแปดร้อยหนึ่งหมื่นแปดพันบาทพี่มีตังค์อยู่ในธนาคาร แปดพัน บาทพี่ซื้อได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่มี demand ไหมถือว่าไม่มีนะคะมันต้องเป็นความต้องการซื้อที่ซื้อได้ด้วย อีกอันนึง iPhone สิบเอ็ด เท่าไหร่ สามหมื่น กว่าๆน้องอยากซื้อซื้อได้ไหมอาจจะได้หนูแอบเก็บตังค์ไว้ในธนาคารค่ะมีเยอะเลยเดี๋ยวหนูขอแม่ไปซื้ออ่ะโอเคหนูซื้อได้แต่บางคนซื้อไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีเงินถูกไหมคะ สามหมื่น กว่าบาทเอาตังค์มาจากไหนอันนี้คือไม่มี demand โอเคไหมถ้าเทียบกับเป็นราคา เหมือนกันค่ะแต่มันจะสลับด้านกัน ถ้าราคาสูงคนอยากซื้อไหมคะ ไม่ถูกไหมคนไม่อยากซื้อเพราะเราคิดว่าของมันแพงเกินไปแต่ถ้าราคาสินค้าต่ำคนอยากซื้อไหมคะซื้อมากเหมือนยูนิโค ชีวิตปกติธรรมดาทั่วไปวันธรรมดาราคาปกติเราอาจจะอยากซื้อนิดนึงเก็บไว้ก่อนอีกสองวันเดินมาดูใหม่ปรากฏว่าพรุ่งนี้ยูนิโคบอกว่าเซลล์เสื้อยืดจากสามร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจ้าคนรีบแห่กันไปซื้อเลยถูกไหมเพราะอะไรเพราะราคามันลดลงคนก็อยากซื้อมากขึ้นเนี่ย ตามกฎเลยทีนี้มันจะมีกราฟโอ้ยมีกราฟเริ่มมีกราฟเริ่มปวดหัวแล้วค่ะพี่ขามีกราฟด้วย กราฟง่ายๆนะคะ make sense เลยว่าถ้าราคาสูงคนก็ไม่อยากซื้อของก็เหลือ อันนี้นะอันนี้คือของเหลืออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้คือของเหลือ กราฟนี้นะ ส่วนราคาต่ำ คนอยากซื้อเยอะมากทำให้ของขาดหรือของไม่พอของขาดตลาดนั่นเอง แล้วมันก็จะมีจุดที่มันสมดุลกันอยู่กราฟมันจะตัดกันอยู่เห็นไหมคะ ช่องตรงกลางจุดเนี้ย เราเรียกว่าจุดดุลยภาพ จุดดุลยภาพหมายความว่าโอ้โหโลกสวยวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์มากเลย ราคาทำมา match กับปริมาณ คนซื้อก็อยากซื้อคนขายก็อยากขายเป็นจุดที่ happy ทั้งสองฝ่าย ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยมันไม่ค่อยหาได้จริงๆบนโลกใบนี้นะคะ หาได้ยากมากเลย